สวัสดีค่ะ การตัดสินการตำหนิติเตียนคนอื่น คุณบอกตัวเองว่าคุณเป็นคนแบบไหน เวลาคุณตัดสินตำหนิติเตียนคนอื่น มันเป็นการคิดลบ มันเป็นการบอกตัวเองว่าคุณนับถือตัวเองเป็นชนิดที่ต่ำต้อย เวลาคุณเห็นคนอื่น มันไม่อะไรกับสิ่งที่คุณคิดเห็น หรือมันไม่ถูกใจไม่ถูกสตาร์ของคุณ แทนที่จะตัดสินว่าอย่างนั้นนู่นนี่ หรือหัวเราะหรือพูดกันแล้วก็หัวเราะ แล้วพูดให้คนคนนั้นต่ำลง นั่นมันเป็นการคิดลบ เป็นการบอกตัวเองว่าคุณเป็นคนที่ low self esteem low self esteem ก็คือคนที่นับถือตัวเองต่ำด้อยที่สุด แทนที่จะหัวเราะเยาะคนอื่น เวลาคุณคิดว่ามันไม่เหมาะสมหรือว่ามันไม่เป็นตามที่คุณคิด ก็ทำเงียบๆส่งความรักจากหัวใจของคุณไปให้คนกลุ่มนั้น คนคนนั้น หรือว่าเงียบๆส่งการอวยพรไปให้คนกลุ่มนั้น คนคนนั้น การตัดสินหรือว่าการตำหนิติเตียนคนอื่น มันเป็นการที่คิดลบการต่ำด้อยสำหรับตัวของคุณเอง ฉะนั้นต้องส่งความรักและความอวยพรไปให้กับคนคนนั้นดีกว่า ฉะนั้น อลิซาเบธขอแชร์เท่านี้คืนนี้นะคะ อย่าตำหนิติเตียนคนอื่นเลย กรุณาส่งความรักและความอวยพรไปให้คนนั้นก็แล้วกันนะคะ ด้วยรัก อลิซาเบธ เจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ